ไปกันต่อกับ เอ ซี ทั้งช่องครับเดินทางมาหอมมาถึงครับพี่น้องครับปิดท้ายรายการด้วยหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับสุดยอดมากๆเข้า สี่หก ตรงตรงครับพี่น้องครับส่วนล่างเจ๊ให้มาเจ็ดและเก้า เจ๊จับคู่ให้ไม่ถูกแต่งวดนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปปิดท้ายรายการด้วยหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังเหมือนเดิม สวัสดีครับพี่ที่ทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้เดินทางมาหอนมาถึงครับพี่น้องครับปิดท้ายรายการด้วยหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสุด ยอด มากๆงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง เข้าตัวเด่นสี่หกตรงๆส่วนล่างให้มาเจ็ดและเก้าหวยออกเก้าหนึ่งแต่เจ๊จับคู่ให้ไม่ถูกก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ พร้อมกับหวยดับครับพี่น้องครับหลายต่อหลายงวดเจ๊ส่งมาให้ แอดมินขอไปเจ๊จัดให้ทันทีครับบนครับพี่น้องครับเจ๊ให้ดับเม็ดเดียว เกือบเก้าสิบกว่างวดครับพี่น้องครับยังเดินดีเหมือนเดิมส่วนล่างก็เหมือนกันครับพี่น้องครับแปดและสองก็ไม่มีจริงๆสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับงวดนี้เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ก็ให้ความเมตตาแอดมินมากเหมือนเดิม งวดนี้แอดมินไม่ได้โทรหาเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวด ต่อไป งวดหน้าแอดมินจังสิเอาเสียงหวานๆของเจ๊ใหญ่ลาดกระบังเอามาลงให้พี่น้องไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดหน้านะครับเด้องวดนี้เจ๊ไม่ว่างครับเจ๊ติดธุระ แอดมินก็เลยบ่ได้โทรหาเจ๊ครับแต่เจ๊ก็ให้ความเมตตาส่งมาทางไลน์ให้แอดมินเหมือนเดิมเอาแอดมินมาบอกกล่าวเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาครับ กับขอบพระคุณเจ๊ใหญ่ลาดกระบังที่ท่านโตเลขมาให้แอดมินบอกเก่าเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแอดมินท่านต่อให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณานะครับเด้อกับขอบพระคุณเจ๊ใหญ่ลาดกระบังที่ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ช่องนี้มาเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นท่านครับพี่น้องครับท่านบุญพลาท่านยังกระสางได้บุญเบิดครับพี่น้องครับกับขอบพระคุณเจ๊ใหญ่ลาดกระบังขอให้เจ๊และครอบครัวของท่านจงเจริญรุ่งเรืองในกิจการการงานเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับแอดมินเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั้งช่องอวยพรให้เจ๊ใหญ่ลาดกระบัง ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆวันนี้เจ๊ใหญ่ส่งมาให้แอดมินปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ สิมีตัวใดแน่หวยเด่นและหวยดับสิมีตัวใดแน่เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นในเมนสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับเจ๊ให้มาบนหนึ่งและหกจับคู่เข้าสี่ หกตรงๆครับพี่น้องครับสุดยอดมากๆส่วนล่างเจ๊ให้มาเจ็ดและเก้าเจ๊จับคู่ให้ไม่ถูกนะครับเด้อไม่ถูกครับเน้นตัวเก้าแต่หนึ่งไม่มีไม่ถูกครับพี่น้องครับแต่สุดยอดมากๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เจ๊ให้มาเป็นงวดแรกเป็นงวดแรกครับพี่น้องครับลงให้พี่น้องเฮ้าเป็นงวดแรกดับบนเม็ดเดียวแปด เก้าสิบกว่างวดครับพี่น้องครับก็ไม่มีจริงๆส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างเจ๊ให้มาแปดและสองใช้เป็นงวดแรกเก้าสิบกว่างวดเหมือนกันก็ไม่มีจริงๆงวดนี้เจก็ส่งมาแล้วครับพี่น้องครับแต่เราไม่ได้ยินเสียงหวานๆจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังนะครับเด้อ เจติดธุระด่วนเจติดธุระด่วนครับแต่เจก็ให้ความเมตตากรุณาช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาฝากเอามาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเหมือนเดิมครับพี่น้องครับงวดหน้าเด้อครับเด้องวดต่อไปแอดมินจังสิโทรหาเจฟังเสียงหวานๆจากเจ๊ใหญ่ฟังจากปากเจ๊ใหญ่ว่าจะให้ตัวไหนเป็นงวดต่อไปส่วนงวดนี้ฟังเสียงของแอดมินไปก่อนเจส่งมาแล้วเรียบร้อย เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปิดท้ายรายการของคลิปนี้ของ งวดนี้เจไฮมากครับพี่น้องครับเด่นบนหกและศูนย์ หกและศูนย์ครับพี่น้องครับเจ๊จับคู่มาให้สามตัวสองเม็ดครับหกศูนย์สามและหกหกสามครับพี่น้องครับส่วนสองตัวเจ๊ให้มาแค่สามเม็ดเท่านั้นสามเม็ดเท่านั้นครับพี่น้องครับแคนแคนครับพี่น้องครับศูนย์ สาม หก สามและศูนย์ หกให้พี่น้องเข้าพิจารณาเอาเด้อครับเด้อส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างล่างเจ๊ให้เด่นหนึ่งและเจ็ด หนึ่งและเจ็ดครับงวดนี้หนึ่งและเจ็ดเจจับคู่ให้แค่สี่ชุดเท่านั้นสี่ชุดเท่านั้นครับเจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้าและหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเด้อพี่น้องครับหนึ่ง สองย้ำว่า หนึ่ง สองครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งพิจารณาเอาเด้อครับเด้อส่วนล่างใช้เป็นงวดที่สองครับพี่น้องครับใช้เป็นงวดที่สอง ดับบนเม็ดเดียวครับพี่น้องครับเก้าสิบกว่างวด ดับหนึ่งเม็ดเดียวครับพี่น้องครับดับหนึ่งเม็ดเดียวบนเฉพาะบนนะครับเด้อเฉพาะบนไม่เกี่ยวกับล่างส่วนล่างครับพี่น้องครับดับทุกหลักไม่ว่าหลักสิบและหลักหน่วยแปดและหก แปดและหกนะครับเด้อแปดและหกครับเก้าสิบกว่างวดเหมือนกันก็ยังเอาอยู่งวดนี้จะหลุดหรือเปล่าเฮามาเบิงเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เจ๊ใหญ่ลาดกระบังไปน้ำกันครับนี่ครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับปิดท้ายรายการคลิปนี้ขอให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความโชคดีขอให้พี่น้องเฮาจงมีโชคมีลาภมันมานปังๆเด้อครับเด้อพิจารณาเอาครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังปฏิภาณมากครับพี่น้องครับสี่หกตรงตรงครับพี่น้องครับงวดนี้จะเดินดีอีกหรือไม่ส่วนมากหวยเจ๊ใหญ่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อตัวเด่นของเจ๊ใหญ่จะแม่นมากๆงวดนี้แอดมินสังเกตเบิ่งแล้วเจ๊จะเน้นศูนย์สามและหกสามด้วยครับเด้อจะเน้นศูนย์สามและหกสามส่วนตัวนี้สงสัยเป็นตัวกันครับพี่น้องครับศูนย์หกเป็นตัวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกายถิ่มยาปาเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาซื้อเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับหวยไม่เยอะส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างล่าง เด่นหนึ่งและเจ็ด หนึ่งและเจ็ดนะครับเด้อหนึ่งและเจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้าและหนึ่ง สองย้ำว่าหนึ่ง สอง สองตัวนี้แอดมินชอบมากๆครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับเอาไปตัดเอาไปตัดเด้อครับเด้อเอาไปตัดกับหวยท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรแอดมินลงให้แล้วเรียบร้อยบนและล่างพร้อมกับหวยแอดมินทาเสื้อแอดมินก็เอาไปตัดเด้อครับเด้อหวยแอดมินยี่สิบชุดบนและ สิบเอ็ดชุดล่างพร้อมกับหวย เอฟ ซี น้องเอท่านอาจารย์สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆครับหวยท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเองวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุดครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุดงวดนี้แอดมินคิดว่าเดินดีแน่นอน ล่างลงไปให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับสุภาพสตรีท่านอาจารย์คนมักหวยยี่สิบชุดบนเอาไปตัดนะครับเด้อพร้อมกับหวยท่านอาจารย์ผู้ยิ่งใจดีจากนนทบุรีครบถ้วนกระบวนความครับพี่น้องครับแอดมินลงให้เบิดเสร็จสับทั้งหวยเด่นทั้งหวยพ่อช้าง แต่ไม่มีหวยพระอาจารย์วัดป่าด้วยครับเด้อเพราะว่าพระอาจารย์วัดป่างดให้โชคท่านไปจำพรรษาอยู่ประเทศลาวรออีกประมาณสามเดือนแล้วครับพี่น้องครับจังสิได้ เอามาฝากพี่ตอนน้องถ้าพระอาจารย์ยังให้โชคเหมือนเดิมอยู่ บอกเก้าร้อยสิบครับพี่น้องครับปิดท้ายรายการคลิปงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮารำรำด้วยๆขอให้พี่น้องเฮามีแต่ โชคขอให้พี่น้องเฮามันหมานปังๆเบิ่งพิจารณาเอาทุกคณาจารย์เด้อครับเด้อจงใช้สติให้เดินสายกลางเท่านั้นเงินทองหายากครับเศรษฐกิจไม่ดีเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านถ้าท่านคิดว่าโอ้ยแอดมินข่อยสับสนอย่าไปซื้อไปเด็ดขาดเด้อครับเด้ออย่าไปซื้อครับถ้าพี่น้องสับสนทางงวดได้สับสนแอดมินคือกันครับแอดมินจะไม่ซื้อไปเด็ดขาดแอดมินทายานใจขาดแอดมินก็จะไปหาลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งสองใบพ่อติดกระเป๋าไว้บรรหาในรุ่นเกิดบุญพลาบารมี บัดหาเหตุมาตั้งแต่อดีตชาติจบจนปัจจุบันชาติบัดหารางวัลที่หนึ่งหกล้านหรือสิบสองล้านโตนใจครับพี่น้องครับเอาแน่นอนบ่ได้กับชะตาชีวิตเฮาเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อพิจารณาเอาเยอะๆอย่าไปเสือยังให้มากมายอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายทุกอาจารย์มีดีกันแน่นอนสูตรคำนวณของท่านอาจารย์ส่งมาให้แอดมินกราบขอบพระคุณทุกคณาจารย์ที่เมตตาช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แอดมินกับบริกักบริบังครับแอดมินฝาก เอามาฝากพี่ฝากน้องเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านทุกคลิปทุกคณาจารย์ กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เขามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์ก็กดช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้องเฮาที่กำลังเคว้งคว้างที่กำลังบ่มีที่มาที่ไปของหวยที่ยังไม่มีสูตรคำนวณที่เพิ่น คือคำโบราณเพิ่นว่าลอยอยู่กลางแม่น้ำเคว้งคว้างบ่มีจุดหมายปลายทางบ่เป็นผลดีครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ไปให้เพิ่นเบิง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนาหนึ่งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยเงินไหลกองทองไหลมา ขอให้งวดนี้พี่น้องเฮาปังๆรวยๆ เงินไหลกองไหลทองไหลมาเด้อครับเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกท่านคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ